สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งจะพาน้องๆไปรับผมฟรี ในทรงที่ 4 นั่นเอง กับ map เดิมเลยค่ะ Sunsilk City ไปดูวิธีการเล่นกันเลย เหมือนเดิมเลยนะคะน้องๆ ถ้าเข้า map มาก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ กด skip intro ไปเลย เสียเวลา นี่กดไปเลยค่ะ พอน้องๆเข้า map มานะคะน้องๆก็จะเห็นทรงผมข้างบนเนอะที่เป็นทรง afro นะคะ ก็คือจะได้พรุ่งนี้ตอนตี 4นะคะ พี่แป้งจะรีบมาทำคลิปให้น้องๆเลย
Okay.
แต่ทรงผมที่เราจะได้วันนี้นะคะ เป็นทรงผมถักเปียเป็นไฮไลท์เลยนะคะ เข้า map มาตรงนี้เลยแล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ รับรองว่าวันนี้มันไม่ bug แล้วนะคะน้องๆหรือเดินตามพี่แป้งมาเลย นี่ขึ้นสะพานมาเลยจ้า บอกเลยว่าอันนี้ง่ายนิดเดียวนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยแค่ทำตามพี่แป้งนะ นี่มาตรงที่เดิมเลยค่ะ House of Hair เดินตามมาเลยค่ะ วันเมื่อวานนะคะ เราเลี้ยวซ้ายวันนี้เราเลี้ยวขวานะคะ วันนี้ก็จะเห็นทรงผมของเรานะคะ ที่ทรงผมตรงนี้ที่เราจะได้ในวันนี้นะคะ นี่เราก็เข้ามาเลย วันนี้นะคะเราจะรับบทเป็นช่างทำผม1วันนะคะ เขาก็จะให้เรามาถามลูกค้าว่าเฮ้ยคุณจะทำผมทรงอะไรอะ่ะเขาบอกว่าช่วยสระผมให้ฉันหน่อยสิอย่างเงี้ยเราก็อ๋อต้องพาเขาไปสระผมนั่นเอง มาเลยค่ะคุณลูกค้าเชิญนอนเตียงเลยค่ะจะขยี้ผมให้แหลกคือ นี่นะคะ เป็นซันซิลสีเหลืองนะนี่ เราก็ทำการสระผมให้เขาเลยนี่สระผมเสร็จแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยสระผมแล้วก็ต้องทำผมให้เราด้วยสิเราก็ไดผมให้เขาโอ้ยเดินติดโอ้ยนะไดผมไม่ได้
Nope.
เราก็ต้องใส่เซรั่มก่อน เราใส่เซรั่มก่อนนี่เราก็ใส่เซรั่มฉีดไปเลยฟุกฟิกฟุกฟิกนี่ แล้วสุดท้ายก็เขาบอก fail ฉันก็เอ้าฉันทำอะไรผิด ฉันทำอะไรผิด แย่แล้ว แต่จริงๆแล้วคือจริงๆไม่ต้องทำแบบพี่แป้งก็ได้นะคะน้องๆน้องๆไม่ต้องทำแบบพี่แป้งก็ได้นะคะน้องๆกดนี่ไปเลย ด้านล่างมุมขวาได้ของเหมือนกัน แต่จะเล่นก็ได้ไงมันก็สนุกดีนะคะ นี่ได้ของมาแล้ว congratulation นะคะน้องๆนี่ได้ทรงผมของเรามาแล้ว สวยงดงามมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าได้จริงไหมใส่แล้วเป็นยังไงพี่แป้งจะใส่ให้ดูไปดูเลย นี่นะคะพี่แป้งก็ใส่ให้น้องๆดูแล้วนะคะ
Nope.
มันเป็นผมสีดำนะคะ ถักเปียแล้วก็มีไฮไลท์สีแดงอยู่ตรงกลางหุยมันไม่เหมาะกับเป็นของฟรีเลยอะมันสวยเกินไปมุยอะบอกเลยนะคะว่าสายฟรีต้องชอบแน่เลยขนาดพี่แป้งเติมพี่แป้งก็ชอบเพราะของมันต้องมี เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้นะคะ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าอยากให้พี่แป้งทำอะไร เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Okay.
บ๊ายบาย